ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปงานแต่งน้องจูนกับพี่เป้นะคะ ก็ตอนนี้ 10:40 แล้วนัดกับพี่ฝนไว้ว่าจะออกจากบ้าน 10:30 ไปรับพี่ฝนก่อนแล้วก็ไปงานแต่งน้องต่อนะคะ โอเค ไงตอนนี้เดี๋ยว ขออนุญาตขับรถแล้วก็ไปรับพี่ฝนก่อนโอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือรับพี่ฝนเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็ แต่ว่าพี่ฝนอะไป กดพี่ฝนอะไปกดตังค์แล้วก็ฝากพี่ฝนซื้อกาแฟที่ เซเว่นมาด้วย เดี๋ยวเราเอ้ยพี่ฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราพี่ฝนมา
พี่ไม่ได้ใส่ตุ้มหู
นี่พี่ฝนมาแล้ว
มาให้เมย์ช่วยเลือก
เอา
แป๊บนึง
<laughs> โอเคอะ
แต่
ไหนเรื่องไหนไว้ไว้ไว้
ผมมันหมดรอนแล้วอะ
ผมทำไมอะรอนเท่าไหร่มา
รอน 32แต่ว่านี่ก็คือโขก
40เหรอ 32 แต่ก็ยัง
โขกผมไอ้นี่มาแล้วน่ะ
โอ้ยน่ารักเดี๋ยวพี่ฝนเออจริง
จริงเหรอ
<laughs> ไปเราไปกันก่อน
เอาท้ายเอายังไง
เดี๋ยว พี่ฝนมีของมาให้
เอายัง
ของจากปูซานหรือว่า
ปูซานเกาหลี ปูซาน and โซล
เออเฮ้ยคิวอ่ะ
อันนี้คิตตี้ด้วยนะคะ
อืม คิวว่า
อันนี้ก็คือพาตเตอร์
เอา
เก๋ๆอันนี้เมดิฮิล
เออน่ารัก เออ
คอลลาเจน อันนี้โทรีเดนค่ะกำลังฮิตกำลังตินเทรน
เออเอาใช่ใช่ใช่ กำลังฮิต
จบค่ะมีแค่นี้
โอเคขอบคุณค่ะ <laughs> ไปกันจริงๆแล้วป่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ทันละ ทุกคนตอนนี้ได้ที่จอดรถแล้ว ที่จอดรถบ้านน่ากลัวมาก
บ้านเหมือนเรื่องอยากกลับบ้าน
<laughs>
ก็คือถ้าเราทำไม่ดีคือถ้าเรามองขึ้นไปเราจะเจอผู้หญิง
เออเออไม่กล้ามองเลย
เดี๋ยวว่าจะถ่ายให้ดูถ้าตอนกลับมา
เออจะแอบแอบถ่ายแต่มันน่ากลัวจริงเหรอ น่ากลัวเลย ตอนนี้กำลังจะเดินเข้างาน
คือใจไม่อยู่หน้างานเลย
เออ คือถ้า
ฉันจะได้ถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเปล่าเนี่ย
ตอนแรกถ้ามันมีที่จอดรถตรงนั้นก็คือเราถึงตั้งแต่เที่ยงครึ่งแล้วนะ แต่อันเนี้ยคือบ่ายโมงนะ
ที่จอดรถหายากมาก
ค่ะ
แต่งงานแบบใดแต่งไงที่จอดรถหายากไงเป้
ตรงเนี้ยน่าจะขอจอดได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นของแบบ ของอันนี้เขาอะ มันก็เลยจอดไม่ได้แล้วอะ โอ้ยเดินก็ยาก เดี๋ยวรีบสับเข้างานก่อนนะ มาถึงของงานเริ่มแล้ว เจ้า
กรีดมากดีนะคะ
บ่าวเจ้าสาวกำลังจะเข้า เห็นไหม
ไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในบริเวณอาสนวิหาร
มาทันค่ะ
รวมถึงปิดเสียงเครื่องมือสื่อสารตลอดพิธีด้วยค่ะ สำหรับการถ่ายภาพนะคะ ขอสงวนไว้สำหรับที่ และยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ความสมัครใจของลูกทั้งสองได้แสดงต่อหน้าพระศาสนจักรนี้ ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาทำนุบำรุงให้เข้ม
อ๋อ พลอย
ฮัลโหล แก๊งดาราสาวมาเจอกัน
เออ ดาราสาว ตั้งเองนะไม่มีใครบอก
ใช่ตั้งเองเราไม่ได้มาเจอกันตั้งนานแล้วไง
10 ปีผ่านไป
แก่ขึ้น
ไม่แก้สิ
ไหนวะ ไม่เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว พี่เป้หล่อ หน้าจอมืดอ่ะ ไม่รู้ว่า อ๋อ ไปคนตอนนี้เสร็จงานแล้ว กำลังจะ <laughs> ดาราสาว โยงส้นสูง กลับมาเอารถ
ได้เลยใช่ไหมคะหนูจะเข้ามาเอารถ
คือไม่กล้าถ่ายติดบ้านเขาว่าพี่ฝน แต่ว่าบ้านก็คือน่ากลัว ทุกคนก็คือน่ากลัว
แต่มันมีคน เจ็บปีมาก ตอนนี้ต้องการเปลี่ยนรองเท้า
อ๋อมันมีชั้นบนเหรอ
เป็นไงต้องเอาชามหรือว่าเหมือนกะทิ
เออ
พอใช้ได้ว่ะ
ฉันไม่กล้าอยู่
อืม
ยังเหลือตำหลวงพระบาง
ค่ะ
อันนี้คือตำหลวงพระบาง
เขาบอกว่าอร่อยมาก รีวิวนะ เล็กกว่าอันนี้ เหมือนต้องเหมือนจูนท้องอะลูกสองซอยต้องพยุงจูน
ช่วงแบบว่าใช้ลิปสติกเป็นไงน้องป้ออันนี้ฟิว ใช่เลยอุ้ยมาลองนี่มาลองมาลองแต่เธอจะลองไงวะเธอใส่แล้วอะไม่เธอมีคู่กันนะต้องใช่ไหมมีกระเป๋าลิป เป็นไงล่ะตัวแม่ป้ายยาแล้วจ้าหนึ่ง นี่ไม่ใช่ถูกนะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้กบปากฉันมิดใช่กบใช้กับคู่กันจริงๆกบปากฉันมิดเลยคือหมายความว่ากบขอบปากที่มันดำๆมันขอบไม่เหมือนใช้สีอะไรที่อันนี้สีเกรด พี่สั่งมาอีกสองอันโปร1แถม1ใน Shopee สั่งไม่ทันเท่าไหร่แต่ที่ไม่อยู่ที่สีสเกิร์ตอันไหน 500ประมาณ500กว่า หมื่น แต่ถ้าที่เกาหลีมันจะถูกกว่าปะหมื่นหนึ่งตอนแรก
เบอร์เกอร์เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ทั้งหมดนะคะ676กับของทั้งหมดนี้ คุ้มค่า
ค้นหาร้านประสบความสำเร็จ
อันนี้คือคาเฟ่ที่เรามา
อ่านว่า
อ่านว่าอะไร
คำล็อกคำล็อก
คำลอตคาเฟ่เหรอ ไป
ไม่รวมน้ำเปล่าก็คือ เขาไม่ได้กินตอนนั้นสั่งแล้ว
feel แบบว่ามาแล้วสั่งน้ำเปล่า
ได้เหรอ มีกาแฟด้วย
ไป
โอ้ยเราไม่เป็นด้วย เมนูไหนวะ
เป็นไงบ้างพี่ฝน
อะไรอ่ะ
<laughs> ชาเป็นไงบ้าง
ชาเป็นไงบ้าง
พี่เหรอ
เออ
หวานนิดหน่อย
เอาหวานนิดหน่อย
แต่ก็สั่งไม่หวานดีกว่า
สั่งชาเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยแล้วชาไทยของฉันต้องหวานแน่เลย
ก็ไม่ได้สั่งแบบว่าหวานน้อยอะไรเงี้ยหรอ
ยังทันไหมอะ
ถามเขาดิ
ไม่น่าจะทัน ชาไทยทำแล้วหรือยังคะ ชาไทย โอเคโอเค
ยังไม่ทันอ่ะ
มัน
ได้ปะ
เลือกผู้ชายคบมาตั้งแต่ CEO ขับ BMX4
ว้าย
แล้วก็พันตำรวจโท ระดับก ไม่จำไม่ได้ช่างไม่เหอะรู้แต่ว่ายศใหญ่อ่ะ โอนเงินโอนเก่งด้วยโอนไวด้วย
อันนี้ในระยะเวลาเท่าไหร่กี่ปีนะ list มาขนาดเนี้ย
หนึ่งคนก็ประมาณ7 เดือน ระยะ
อายุงานประมาณ7 เดือน
ระยะงานมันสั้นแล้วก็มาอธิการบดีอีกตำแหน่งใหญ่ด้วยหนีเมียมาสรุปก็คือผู้ชายธรรมดาที่มันต่างจังหวัดบ้านๆอ่ะดีสุดละเขาเห็นคุณค่าเรา จบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายที่แบบมียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงเนี่ยอีโก้มึงก็สูงเกินหน้าที่การงาน
เกินตำแหน่งเลยเหรอ
เกินตำแหน่ง
อีโก้สูงเกินตำแหน่ง
ไม่ได้เขาจะดูถูกเรารู้ปะ ต่อให้เราจบด็อกเตอร์เขาก็มึงก็เก่งที่สุดแหละ
หรอ
เราสู้เขาไม่ได้หรอกเขาอีโก้เขาสูงเกิน
สูงสูงจริง
จริงไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย รักคนที่เขารักเราจบ มันจะไม่เหนื่อย
เออ
มันจะแบบทุกอย่างมันจะง่ายเอาแต่ชีวิตก็คือ
อันนี้อัปเดตชีวิตรัก
มาตั้งแต่BMX คันละ8
อ่า
ล้าน10 ล้านมาจน
เออ
<laughs> ซีวิกแล้ว กูดีที่สุดจบ
อันไหนดีกว่า
กูดีที่สุด
อ๋อโอเคสรุปเราดีที่สุด
คนอื่นก็คือไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้เลย เราดีที่สุด เออ
โอเคเลิศ
เออ เนี่ยอัปเดตความรักวันนี้ละ แต่ไอ้ร้องที่เจ็บสุดนะ
อืม
ร้องไห้กับผู้ชายรวยเจ็บที่สุด
หรอทำไมอ่ะ
คาดหวังเยอะไงเพราะเราชอบคนรวยเป็นทุนเดิมแล้วเราหวังสบาย
อ๋อ เราชอบเงินเนาะ
เราชอบเงินแล้วพอเขาเทเราอุ้ยเจ็บเขาเราอะนอนร้องไห้ใช่ปะเขาเที่ยวต่างประเทศฉ่ำเป็นไงล่ะเจ็บจริงเพราะเราไม่มีตังค์
อืม โอ้ยเออ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจทำงาน
เออ ใช่
อืมต้องมีตังค์
พึ่งตัวเองดีที่สุด
อืม
เนี่ย จะบอกเลยประสบการณ์ชีวิตแค่นั้นพอพึ่งตัวเองดีที่สุด
เออโอเค จบ
จบเลยสาวๆ
จบ เออ
มันต้องทำยังไงนมอ๋ออ๋ออ๋อน้องเป็นน้ำแข็งเป็นชาเป็นน้ำแข็งมาก
แต่ว่าทำไมของเราไม่เหมือนที่คุณพ่อวะ
เออไม่รู้อันนี้นะคะใส่ชาไทยก่อนนะจ๊ะใส่ก่อนนะ
ในนมตัวนี้มันจะมีความหวานนะครับนิดนึง
อ๋อ
ลูกค้าไม่อยากทานหวานมากก็ไม่ต้องเติมไซรัปก็ได้เพราะว่าในตัวนี้มันจะมีนมหวาน
อุ้ยน่าทานมากเลยไฮโซโกกีคนกินชาไทยไฮโซขนาดนี้แต่ว่าอันนี้ก็ถ่ายอยู่นะ ชาไทย ไฮโซ
อันนี้ Vogue week หรือว่า Vogue month Vogue half month
ไม่แค่แบบมาเจอเพื่อนเฉยๆใช่แบบ
เออ
feel ม้วนๆไม่ได้เจอกันตั้งนานแต่ว่าไม่เน้นสวยเลยเน้นนินทาอย่างเดียว ไม่หาที่คือเน้นนินทาเน้นนินทา เป็นไง อร่อยกินอร่อยเลยไซรัปไม่ต้องเลย
อันนี้
ได้
เราต้องทุบของเราทิ้งว่ะน้องเมย์ทุบมัทฉะ
กินแบบนั้นนะให้น้ำมันไหลออก
อร่อยจริงว่ะ
อร่อยอร่อยจริง
เราพลาดใช่ป่ะคะ
แต่ว่าชาเขียวเราก็ได้
ได้อยู่คนธรรมดาไม่ใช่ได้อยู่กระเทยใช่ไหมคะ
ได้อยู่คนธรรมดาแต่เราไม่น่ารักเฉยๆ ตีสาม
ไม่จริงหรอกจริงเหรอที่สามจริงเหรอไม่เข้มอ่ะหรือพี่คนยังไม่
ชาเขียวมันจะ
หรือพี่คนยังไม่นี่อ่ะ
ทำดีๆเราเป็นดารา
ดารายังดาราอยู่ใช่ปะ
ตั้งเองอุ้ยอร่อยพี่ฝนชิมเร็วพี่ฝนชิมมีไข่ตั้งกี่ลูกเนี่ย3ลูกไหม มันหวานอยู่ในตัวแล้วนมอันนี้ไม่ต้องใส่แล้ว จะหยุดถ่ายได้ยังฉันพูดจบบทแล้ว
อ่ะ
ใส่แล้ว
แก้วเยอะมีคำต้องห้ามด้วยอ่ะแก้วเดียวเราสามารถเล่นคำต้องห้ามได้ไหม
ใช่อ่ะเวลาเขาพูดอ่ะ
เวลาเขาตอบแชร์เขาชอบตอบอะไร
แชร์เขาตอบคำไหนอ่ะที่แบบทำให้เราเสียใจที่สุดอ่ะ ครับ ครับมันน่าเสียใจ ไม่ตอบแบบว่าแบบไม่อยากจะสนใจแล้วแบบ อะไรแบบ แล้วก็ทำงานใหม่เป็นไงบ้างเพื่อนที่ทำงานดีไหม ดีไหมไม่ดี เพื่อนไม่ดีเหรอเพื่อนร่วมงานไม่ดีเหรอเหี้ยมาก
ไม่เพราะว่าเราพูดคำนั้นไปแล้ว
พูดได้
เอาเหรอเราพูดได้แต่คนนั้นพูดไม่ได้
เอาเหรอเพื่อนที่ทำงานไม่ดี
เอาไม่แพ้ เอาป้าเอาคำที่บนหัวมา คือป้าต้องดูคำของเราก่อนนะเราป้าห้ามดู
ตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าพี่อะสามารถพูดคำว่าเพื่อนได้เพื่อให้ป้อพูดคำว่าเพื่อนออกมา
อย่างพี่เมย์พูดห้ามพูดคำว่าอือถ้าพี่เมย์ตอบคำว่าเออคือพี่เมย์แพ้เอาใหม่
อ๋อทำไมก็แพ้
อ่ะ
อย่างพี่เมย์ ดาราสาวใช่ไหมเราเป็นดาราสาว ใช่ไหมคำพูดคำว่า ใช่ไหม ไม่ใช่
ก็แพ้อีกแล้ว นี่แหละคือคำต้องห้าม เขาจะบังคับให้เราพูดมาคำที่อยู่บนหัว
ต้องส่งเทพธิดาให้พ่อดูสักหน่อยนะ
มันเป็นเงาอ่ะ ถ่ายยังไงให้ไม่เงาอย่างนี้หรอ
ไปห้องน้ำข้างบนก็บอกแล้ว แล้วคือวันนี้เขาไม่เปิดโซนข้างบนเหรอ พวกนี้เขาไม่แต่ที่ต้องพูดอะ ข้างบนค่ะ เข้าห้องน้ำ มันเหมือนบ้านคนจริงๆนะมันเหมือนบ้านคนที่เรามาเข้ามาบ้านคนอื่นแต่ถามว่าสวยไหมมันก็สวยนั่นแหละ
ทำไมดูแบบในไอจีมันดูไวฟ์ดี แต่มันก็ดูไวฟ์ดี
เขาอาจจะเปิดแต่มันเป็นกลางวันก็ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะพี่ดูก่อน
มา ทุกคน
พี่ก็ลืม
กลับมาตั้งแต่บ่ายจ้ากลับ2
ค่า
ทุ่ม
อุ้ยมืด ค่าคาเฟ่ก็คือแพงกว่าค่าส้มตำที่กินตอน
เออ บ้าจริง
ของป้อแค่145 เอง
บ้ามาก โอเค
เออ
โอเค แล้วก็เราก็มีค่าขนม
บอกแล้วอย่ากินขนมตอนดึก
เออ
เออ ไป
อยากติดกงติดแกม
ก็คือตอนนี้แบบทุ่มจะ2 ทุ่มแล้วอะ
คืออยากติดแกมไง คือแบบ
ไม่ได้เจอกันนานเกิน
ทำคอนเทนต์
คอนเทนต์มาไม่ได้ถ่ายรูปเลยเลย
นั่งเมา
นั่งนินท
นั่งเมา
อย่างเดียว
า
อย่างเดียวเมาผู้ชาย
แล้วถ่ายไม่ได้ด้วยมีแต่แบบชื่อคนเออมันจะต้อง
ตุ๊ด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 
มีแต่อะไรนะ
เซ็นเซอร์เยอะก็เลยไม่ถ่ายเลย
เออ
เพราะนินทาคนอย่างเดียว
ด่าคนไว้เยอะด้วย เบอร์
อ๋อเดี๋ยวโอนตังกันอยู่มา
พี่เพิ่งโอนไปไม่ใช่เหรอ
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนทุกคนบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ไว้นัดคาเฟ่
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ไม่เห็น
หน้า
ไว้นัดกันใหม่
ป้อและป้อยื่นหน้ามาดิ
อุ้ยหน้าดำมาก
ไม่งั้นต้องเปิดไฟ ไม่งั้นต้องเปิดไฟตรงเนี้ย
เปิดตรงไหนวะ
โอ้ย
เออ
เออ
กลางกระบอกเบย
โอเคไว้เจอกันใหม่คาเฟ่หน้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
คาเฟ่หน้าอีก6 เดือน
อีก6 เดือน
เพราะว่าเก็บตังค์ก่อน
อ๋อโอเค บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย